สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามมื้อแลงของวันที่ 7 เมษายน 2568 ยามมื้อเช้าหนาวหนาวเมืองสกล แต่ว่าตอนนี้คุณครูก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยนะ เพราะว่าคุณครูไปออกกำลังกาย แล่นออกกำลังกาย อ้าว ชมสวนแม่นบ่ ดอก <coughs> ดาวเรือง <coughs> พันธุ์ฝรั่งเศสนะ สวยงามตกแต่งไว้ <laughs> ปิดเทอมก็ได้ตกแต่งสวนแหน่ มีดอกบงดอกไม้หลายๆ ค่ะ เต็มสวนเลยล่ะนะคะ ไว้เป็นเวียกอันหนึ่ง ก็พอดีช่วงสองมื้อเนาะ มื้อแรกอยู่ระยองแม่นบ่ มื้อที่สองมาอยู่ชลบ่ มื้อนี้อยู่ทาง กทม. อยากเว้าถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือ เห็นการแสดงของเพิ่นนะคะ เอานิวเจนมายืนเฮียงกันลาบซาบอยู่นะคะ ก็เพื่อสิได้มาเว้าคลิปเว้าหยัง เพราะมันเป็นช่วงวันหยุด แล้วคุณครูก็บ่ค่อยสบาย อากาศมันเปลี่ยนแปลง มื้อก่อนนี่ 17 องศา มื้อนี้มา 23 องศา แล้วก็แดดฮ้อน กำลังฝนสิตกเลย ครึ้มๆ นะคะ กำลังครึ้มอยู่ ก็เลยนี่ล่ะนะคะ มาทักทายกันไว้ก่อนว่า อยากเว้าถึงนิวเจน ที่ออกมายืนเฮียงกันลาบซาบ 10 กว่าคนพู้นเนาะ แต่ละคนออกมากับพ่อแม่ FC ก็โอ้ย เชียร์เชียร์ให้กำลังใจนะคะ คุณครูโอ้ยเหงื่อออกนะคะ ออกกำลังกายไปแล่นไปแล่นมา กะที่กะลิ้นห้อยเลย ก็เห็นนิวเจนออกมา โอ้ มีพิธีกรเนาะ พิธีกรมื้อนี้ มื้อคืนก่อนกับพี่เจ๋งเป้งบ่ มีมื้อคืนกับไผละทาง พี่หยังล่ะ พี่เดียบ่ กับน้องฮักแพงบ่นะคะ ที่เพิ่นเว้ากัน โอ้ย สาวร้อยเอ็ดหน้าตาดีนะคะ เตะเข้าประตูเจ้าของ <laughs> นะคะ ก็หน้าตาดี แต่เป็นตาแพงสู่คนคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ธรรมดานะคะ เป็นมุกของการเว้า ในความรู้สึกของคุณครู คุณครูก็อยากให้เด็กน้อยเนาะค่ะ พัฒนาเจ้าของ เป็นนักร้องก็ได้ เป็นนักแสดง เป็นนางแบบได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือการเป็นพิธีกรนี่ก็ต้องฝึกหัดไว้เด้ เฮาเป็นศิลปิน การเอนเตอร์เทนกับพ่อพ่อแม่ FC นี่คือเรื่องสำคัญนะคะ เรื่องสำคัญ อย่างพวกคุณครูมีอาชีพครูนี่ เว้าเป็นอาชีพก็มีเด้ เหมือนคุณครูเนี่ยเป็นพิธีกรนำ เป็นพิธีกร เป็นอีหยังประชาสัมพันธ์หยังของโรงเรียนจั่งซี้นะคะ เฮาก็ถือว่าเฮาก็เก่งผ่านบทบาทตรงจุดนั้น ให้พิธีกรให้ความรู้ หรือแม้กระทั่งการเป็นวิทยากร ก็ผ่านจุดนั้นมาเบิดทุกอย่าง สามารถที่จะบอกเอ่ยกล่าวสอนคนนั้นคนนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าตอนนี้เฮาก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ก็ให้เด็กน้อยเด็กนี่เฮ็ด ก็แยงๆ เบิ่งเขาเจ้า คอยให้คำแนะนำ ถือว่าเป็นสิ่งดีนะ เฮาต้องให้โอกาสคนอื่นน่ะฝึกหัด เพราะอย่างศิลปินหลายๆ คนก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมา หยังก็เวียนกันมาได้มาเฮ็ดบทบาทหน้าที่นั้นนะคะ สำหรับการเรียนรู้น่ะ มันสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกช่วงเวลา บางคนเฮ็ดช่องยูทูบมาคุยทักทาย เฮ็ดคลิปสั้น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทการให้แสงกับเจ้าของเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่ FC หลายๆ คนนี่ได้เห็นได้ฮู้จักนะ ได้เห็นได้ฮู้จักศิลปินขึ้นมาอย่างหลากหลายก็เพราะว่าได้เบิ่ง คลิปเบิ่ง YouTube เบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะคะ เหมือนคุณครูแมวเหมียวนี่แหละนะคะ ก็เป็นครูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ในวงการนักวิชาการก็อาจจะมีคนรู้จักเฮา แต่ว่าในวงการของการบันเทิงต่างๆ ม่วนทางโลกออนไลน์นี่ก็พ่อแม่หลายๆคนก็รู้จักครูก็อยู่ในช่วงของการเบิ่ง YouTube แม่นบ่คะ ว่าเบิ่ง YouTube บ่ได้เบิ่งคุณครูในฐานะการทำงาน ก็เห็นช่อง YouTube ไปมักศิลปิน ไปเชียร์ศิลปิน ไปเบิ่งหมอลำในวงในคณะเดียวกัน ได้เรื่องราวหยังดีๆ ก็เอามาเว้าสู่กันฟัง เว้าถึงเป็นประสบการณ์ของชีวิตอีกอันหนึ่ง แก่โตไปมาอาจจะบ่มีแฮงเว้า แม่นบ่ อันนี้ก็หาขาดหาอายไป <laughs> บ่ได้มีคลิปอิหยังปานใด เพราะว่าหนึ่งน่ะบ่สบาย แล้วก็เวลาปิดเทอมเนาะค่ะ ก็ทำงานทำเวียกนะคะ ตกแต่งสวนแหน่ ไปหั้นไปนี่แหน่ซี้นะคะ มันก็เลยหลากหลาย หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มื้อใดว่างก็จะมาบอกขอบคุณนะคะ ที่บางคนยังติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจคุณครูมาตลอด เพราะฉะนั้นเฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งสำคัญเด้ เหมือนลูกๆในวงนะคะ อยู่ได้มีกำลังใจในการแสดงเป็นผลงาน สิ่งดีๆที่เฮาต้องเว้าถึงบอกต่อกัน เฮาก็เว้าเนาะ ก็ดีใจที่ว่าแต่ละคนก็สร้างสรรค์ผลงานออกมา หยังก็ปรากฏผลงาน แสดงตัวตนออกมา หาแสงให้กับเจ้าของนะคะ เฮ็ดถูกแล้ว เหมือนน้องฮักแพงนี่เป็นผู้หนึ่งที่เฮาต้องชื่นชมเพิ่นเด้ วันหยุดพักผ่อนบ่มีการแสดงซี้นะ เพิ่นก็เฮ็ดหยังก็ มดคันไฟ ลำซิ่งจั่งซี้นะคะ ออกมาแสดงเชิญผู้นั้นผู้นี้ ผู้นี้ผู้นั้นมาเล่นนะคะ พ่อแม่ถืกอกถืกใจก็มอบมาลัยนะคะ ให้กำลังใจไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็การสร้างตัวตน การพัฒนาเจ้าของในรูปแบบอื่นๆหลากหลาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงาม เพราะฉะนั้นอยู่บนเวทีได้มีโอกาสได้เฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไป เพราะฉะนั้นนะคะ ให้งานน่ะเป็นครู คุณครูจะเปิดเพลงนี้เสมอๆ คำว่าให้งานเป็นครู เพราะว่าหยัง เพราะว่าอย่าปฏิเสธการทำงาน อย่าปฏิเสธการเรียนรู้ เพราะว่าเฮาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้แล้ว มันก็จะได้เฮาพัฒนาเจ้าของ ลูกๆดังๆ ปังๆ ต่อไปเด้อค่ะเด้อ เอาทักทายยามแลงฟังเพลง ให้งานเป็นครู ฟังดูๆ แล้วเพลงนี้นะ มันจะลึกซึ้งกินใจค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้งานเป็นครู ฝึกฝนเรียนรู้ ไม่ต้องรีรอ อดทนสู้ไปอย่าท้อ อย่ามัวแต่รอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้วันข้างหน้า อย่ามัวแต่โทษโชคชะตาสองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำแล้วลงมือทำให้ได้ดังฝัน อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงานให้งานเป็นครูเป็นอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือผู้แพ้ ล้มแล้วมาแก้มาไข คือชัยชนะ ไม่สูงต้องขย่ง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ใจบอกเสมอว่าต้องสู้วันนี้เรารู้ว่าทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาแสนธรรมดาเมื่อมันผ่านไป เรียนรู้ทุกอย่างเอาไว้เมื่อคราวเติบใหญ่คงได้ใช้ มัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำแล้วลงมือทำให้ได้ดังฝัน อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงานให้งานเป็นครูเป็นอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือผู้แพ้ ล้มแล้วมาแแก้ มาไข คือชัยชนะ ไม่สูงต้องขย่ง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ ใจบอกเสมอว่าต้องสู้ วันนี้เรารู้ว่าทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาแสนธรรมดาเมื่อมันผ่านไป เรียนรู้ทุกอย่างเอาไว้ เมื่อคราวเติบใหญ่คงได้ใช้ มัน